สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ กับผมผู้กองสมพานพี่น้อง มื้อนี้ก็พ้อกันอีก ตรงกับวันที่ 23 มีนาคม 2565 นะครับ ที่สมพานฟาร์มกบ บ้านโนนราศี ตำบลเขาไร่ อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ เอาเพาะกบลงเพาะอีกแล้วพี่น้อง 100 คู่ครับ นี่ อันนี้พ่อพันธุ์มาจาก แม่พันธุ์มาจากไอ้พยัคฆ์ พ่อพันธุ์มาจากไอ้นครพนมพี่น้อง นี่คู่เห็นบ่ เขาก็จองกันไว้เลย กอดล็อกกันไว้เลยพี่น้องเนาะ มันก็เป็นสปริงเกอร์ให้เขานะครับ <laughs> แต่ว่าเหมือนเต่าเสียไข่หลายบ่ ผมว่าบ่ได้หลายดอก ผมว่า เพราะผมบ่ให้ยา บ่ได้ให้ยาเลี้ยงไข่เขา ถึงเขาไข่ถิ่มนำพี่น้อง <laughs> โอ้ย ฝนตกเมื่อวานเมื่อก่อนไข่ถิ่ม เมื่อก่อนนี่เห็นเขาไข่ถิ่มไหมพี่น้อง พี่ไร เบิ่งมื้อนี้สิได้หลายปานใดมื้ออื่นนี่นะครับ ผมถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ถ้าไปเป็นหลักฐานนะครับ <laughs> หลายแล้ว ฮวก มีประมาณจัก คันเป็นโตก็สิประมาณจัก 30,000 40,000 โตนี่แหละผมว่า โตฮวกนะครับ คันสิเป็นโตได้ประมาณ 30,000 40,000 โตนี่แหละ คิดว่า หมู่ที่ผ่านไปแล้วนะครับ หมู่ที่มีอยู่ตอนนี้ แต่ว่าจักสิรอดบ่รอดนะครับ เพราะน้ำบางมื้อก็ส่งสิเน่า แต่ว่าบ่เน่าบางเทื่อนะครับ น้ำดำปี้เลย น้ำดำปี้เลยนะครับ มื้อก็เลยเพาะไว้นะครับ เพาะไว้ต่อเนื่อง กะว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเพาะสองเทื่อ ที่ผมคาดการณ์ไว้นะครับ ที่ผมตั้งโปรแกรมไว้นะ อาทิตย์หนึ่งเพาะสองเทื่อ แต่ว่าอันนี้ห่างกันหลายกว่าอาทิตย์นะ อาทิตย์นี้ได้เพาะทีเดียว เพราะอาทิตย์บางหันบ่ได้เพาะนะครับ ว่าง บางหันว่าง จริงๆมันต้องลงก่อนนี้ ก่อนหน้านี้อีก 3 มื้อนะครับ แต่ว่าผมบ่ว่างนะครับ มันก็เลยไข่ถิ่มนะครับ ไข่ถิ่มก็ย้อนนั่นดอกว่า ย้อนฝนตกดอกว่ามันไข่ถิ่ม แต่ว่ามื้อนี้ค่อยว่าไข่ถิ่ม มื้อแลงนี่สิไข่ดีปานนั้นผมว่า ใส่น้ำบ่อได้พี่น้อง เพาะ น้ำบ่อแล้วก็ใส่สปริงเกอร์ หลอกให้เขาเพาะ เรื่องฝนตกนี่นะ เรื่องฝนตก คือเสียงของอบอับอบอับเลย คือยังเสยแต่มัน คือยังห่าวสิก่อนนั้น มันนี่คือยังเสยแต่มัน นี่ว่าไหนจังหวะ มันลึกแล้วแต่ว่ากอดดีขนาดได้พวกนี้พี่น้องกอดก็แก๊กเป็นคู่ไฟคู่มันนะ เต็มเว้นเลยนะครับ ก็กอดเป็นเลยไหม บางตัวก็ท่านกอดว่าเด็กๆมากไอ้บ้าไอ้บ้าไปผมว่า ส่วนป้าบอน ตัดยาวของเว้นพี่น้องว่างแรง <laughs> ตอนว่างแรง พูดนะพี่น้องเห็นบ่ กอดเป็นคู่ไผคู่มันเลยไหมคุณนะ มุมนี่จักคู่นี่ผมนับเบิ่ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ซ้ำเราเห็นนี่10คู่นี่พี่น้องเป็นคู่ไผคู่มันไหม เป็นเขาจองคู่กันเลยคุณนะครับร่างบ่ห้อง ห้องย่ำเลยบุ เอฟเอฟเอฟเพื่อมูลกับห้องดีดีนะครับ หมูเพาะไว้หมูไว้ขังไว้นะครับ ขังไว้หมูนั่นก็บอกไข่กัน รักไข่กันขนาดสังกะสีมุ้งสังกะสีไว้อยู่ก็ได้พี่น้อง ฝนตกมาถือกินฝนเลยไข่เลยนะครับ บางแรกวันที่ตก แล้วคือว่าฝนตกฝนตกก็เอาวัน อุตส่าห์ลงไว้อย่างดี มันก็ตกซ้ำ นะครับ เอาตัวนี้มันเป็นอย่างมันเป็นสิ โอ้ทำไมตัวนี้ป่วยเลยพี่น้องตัวนี้ป่วยป่วยป่วยให้ตักออกนี่ จะไปบ่ออนุบาลนะครับ เดี๋ยวเขากัดกันเดียว เป็นแผลเลยนี่แผลบวมตัวนี้เพีย ต้องไปรักษาพี่น้องตัวนี้ตัวบวมเลย เดี๋ยวจับออก หลังจากถ่ายคลิปผมก็ได้บ่สังเกตนะครับ ก็กัดกันนะพี่น้อง เอาไปบอนวันเท่าละมูลหนึ่งที่ผมจับไปตอนนั้น เอาไปประมาณได้อาทิตย์หนึ่งแหละเท่าละมูล ตัวนี้เป็นกระไปนะครับไปในบ่ออนุบาล รักษาเขา นะครับ บ่ตายจักตัวมั่วไปรักษานะครับเฝ้ามัดตัวเลย นะครับ รู้จักวิธีรักษาแล้ว รักษากบพ่อแม่พันธุ์นะครับ มันรักษาง่ายหนึ่งพี่น้องกันน้องจักหลักมันนะ มันจักนี่ นี่เห็นไหมนี่เป็นแผล ผมบ่เห็นกันนั้นผมไม่เห็นมันบ่ไปรักษาเศร้าเลย แล้วมืออื่นผมจับออกแยกไว้นะครับ เมื่อใดเป็นแผลหน่อยๆตุ้มตุ้มนี่มันเป็นแบคทีเรียนะครับเขาก็แยกออกไว้นะครับ เอาท้ายเบิ้งคือดอกพี่น้อง ไปเป็นหลักฐานนะครับ พ่อได้ปลูกต้นตะไคร้นะครับ เอาท่านเมียเนาะ ผมจะไปปลูกต้นตะไคร้แล้วก่อนเด้อพี่น้องวันนี้ พี่น้องปลูกแล้วไปขันท่านปลูกก็ปลูกเด้อพี่น้อง ปลูกแล้วก็อย่าลืมซับตะไคร้เด้อพี่น้องกดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์เพิ่นว่า สวัสดีครับ